ภาษีอากรเป็นหนึ่งในปัญหาสำคัญ โดยเฉพาะการประกอบธุรกิจในรูปแบบบริษัทจำกัด ซึ่งมีอะไรบ้างนั้น และเราจะเริ่มต้นอย่างไรกันดี ติดตามได้ในคลิปนี้ครับ จุดเริ่มต้นของภาษีเนี่ยผมขอเรียนแนะนำให้รู้จักประเด็นทางภาษีที่สำคัญเพียง สี่ ประเด็นเท่านั้น แล้ว สี่ ประเด็นนี้จะเป็นพื้นฐานของการทำความเข้าใจภาษีทุกประเภทภาษี ประเด็นแรกที่ผมอยากจะนำพาท่านเข้าสู่ความรู้ทางภาษีก็คือประเด็นทางด้านรายได้ จากบัญชีด้านรายได้ สอง ประเด็นทางด้านรายจ่าย จากบัญชีค่าใช้จ่าย สาม สินทรัพย์ หนี้สินและส่วนของเจ้าของ เอ๊ะ ส่วนของเจ้าของต้องเกี่ยวข้องด้วยเหรอ บางครั้งบริษัทเราจ่ายเงินปันผล บางครั้งเราเพิ่มทุนลดทุนก็จะเกี่ยวข้องมันไม่มากนัก ก็รวบมาเป็นเรื่องเดียวกันเป็นประเด็นที่สาม สุดท้ายเนี่ยผมมาจากกฎหมายภาษีอากรก็คือหน้าที่ทางภาษี จากสี่ประเด็นก็คือเมื่อทำจริงเนี่ยรวบเหลือแค่สามเท่านั้นก็คือเอาหน้าที่ขึ้นไปรวมกับประเด็นรายได้ เอาหน้าที่ทางภาษีไปรวมกับ ประเด็นด้านรายจ่าย เอาหน้าที่ทางภาษีไปรวมกับสินทรัพย์หนี้สินและส่วนของเจ้าของ ถ้าทำความเข้าใจถูกต้องอย่างนี้ครบถ้วนครับ ภาษีจะไม่ยุ่งยากสำหรับท่านเลย ประเด็นถัดมาที่ผมอยากนำพาท่านไปก็คือ รู้ประเภทภาษีที่เกี่ยวข้อง ว่าจากประเด็นภาษีตรงนี้มีภาษีประเภทใดที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจเราบ้าง ภาษีแรกที่อยากจะให้ท่านทำความเข้าใจรู้จักคือภาษีเงินได้นิติบุคคล ภาษีเงินได้นิติบุคคลนั้นกำหนดจัดเก็บภาษีจากกำไรสุทธิ เมื่อกิจการมีกำไรต้องเสียภาษี แต่มันจะไม่ใช่กำไรทางบัญชีที่มันเกิดขึ้นจากงบการเงิน เพราะในทางภาษีมีเงื่อนไขที่เกี่ยวข้อง กฎหมายกำหนดให้ท่านต้องเสียภาษีปีหนึ่งสองครั้ง ถ้าเป็นบริษัทที่มีทุนจดทะเบียนไม่เกินห้าล้าน รายได้ไม่เกินสามสิบล้านครับ ในทางภาษีอากรลดอัตราภาษีและยกเว้นกำไรสุทธิไม่ต้องเสียภาษี สามแสนแรก อัตราภาษีเหลือแค่เพียง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าท่านทำกำไรไม่เกินสามล้านบาท นั้นเริ่มต้นเป็นธุรกิจขนาดเล็กก็เสียภาษีเล็กๆได้ ไม่ต้องเป็นภาษีขนาดใหญ่เหมือนบริษัทที่เขาใหญ่ขึ้นไป แต่ต้องรู้ต่อไปว่าถ้าใหญ่กว่านี้จะต้องไปเสียภาษีที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของกำไรสุทธิ นั่นคือภาษีแรกที่เกี่ยวข้อง ภาษีถัดมาก็คือหักหน้าที่จ่าย ด้านรายได้ของเรา เราถูกใครหักหน้าที่จ่าย ด้านรายจ่ายเราต้องหักใครบ้าง จากประเด็นรายจ่ายของเราเนี่ยเราต้องรู้ว่าเราจ่ายเงินได้ประเภทอะไร ให้แก่ใคร จะต้องหักอย่างไร ข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับรายจ่ายคือแม้ไม่หักก็ต้องนำส่ง เป็นภาระทันที เพราะนั้นหักและนำส่งให้ถูกต้อง มันมีวิธีการนำส่งหลายรูปแบบ นั่นเป็นรายละเอียดที่จะต้องพูดจากันต่อไปครับ ประเด็นถัดมาประเภทภาษีถัดมาคือภาษีมูลค่าเพิ่ม ภาษีมูลค่าเพิ่มไม่ใช่ภาษีของบริษัท แต่กฎหมายกำหนดให้บริษัทของเราทำไมฮะมีหน้าที่ทางภาษีเพราะถ้าให้ประชาชนผู้บริโภคซึ่งเป็นผู้รับภาระภาษีเป็นคนเสียภาษีรัฐจะเก็บไม่ได้รัฐจะเก็บภาษีจากผู้ประกอบการซึ่งนะมีอยู่ที่สำคัญเนี่ยห้าแสนราย ห้าแสนรายตรงนี้รัฐสามารถดำเนินการได้แต่ประชาชนเจ็ดสิบล้านรัฐทำไม่ได้รัฐก็เลยผลักภาระมาให้บริษัทบริษัทคุณมีหน้าที่เป็นผู้เสียภาษีมูลค่าเพิ่มแต่ภาระ ตกอยู่ที่ผู้บริโภคนะเพราะบริษัทมีสิทธิ์เรียกเก็บภาษีมูลค่าเพิ่มจากผู้ซื้อสินค้านะมีคนถามผมอย่างนี้ครับว่า ถ้าเราจะขยายธุรกิจออกไปต้องคำนึงถึงอะไรบ้างผมบอกว่าท่านต้องจัดโครงสร้างของราคาให้ดีราคาแค่ไหนที่ท่านมีกำไร ทำให้ชัดเจนก่อนจากนั้นค่อยบวก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เพิ่มเข้าไปก็จะเป็นโครงสร้างราคาแค่นี้เราอยู่ได้ไหมถ้าอยู่ไม่ได้ ต้องปรับปรุงใหม่แล้วครับเพิ่มประสิทธิภาพตรงไหนที่ทำให้เรามีกำไรเพิ่มขึ้นแต่ถ้าดุยลงไปโดยไม่รู้แล้ว นะดำดิ่งเข้าไปในภาษีสุดท้ายทำไมฮะภาษีกินเข้าไปกลายเป็นว่ากินทุนด้วยนะเพราะฉะนั้นทำความเข้าใจเรื่องภาษีให้ชัดเจนภาษีถัดมาเนี้ยธุรกิจเฉพาะซึ่งเป็นภาษีทางเลือกของภาษีมูลค่าเพิ่มหมายความว่าถ้าท่านเสียธุรกิจเฉพาะท่านไม่ต้องจ่ายภาษีมูลค่าเพิ่มตรงกันข้ามกิจกรรมไหนรายได้ใดนะฮะที่เสียภาษีมูลค่าเพิ่มแล้วก็ไม่ต้องเสียภาษีธุรกิจเฉพาะน้อยมากเลยที่บริษัทเราจะต้องไปเสียก็คือหนึ่งให้กู้ยืมเงินแก่กรรมการ บ่อยครั้งที่บริษัทของเราทำไมครับให้กรรมการกู้ยืมเงินเพราะมีเงินเหลือไม่อยากจ่ายเงินปันผลรู้ไหมฮะว่าแม้ไม่คิดดอกเบี้ยสรรพากรก็เก็บภาษีธุรกิจเฉพาะอ้าวแล้วตรงกันข้ามถ้าบริษัทไปกู้จากกรรมการล่ะอันนี้ตรงกันข้ามเลยนะไม่คิดดอกสรรพากรก็ไม่ว่าอะไรแต่ถ้าบริษัทให้กู้ไม่ได้เลย บริษัทต้องคิดดอกเบี้ยจากกรรมการภาษีถัดมาเนี้ยก็คืออากรสแตมป์ครับ ในอากรสแตมป์นั้นเนี่ยนะฮะต้องรู้ว่าเราทำสัญญาตราสารชนิดไหนที่ต้องติดอากรสแตมป์สัญญาจ้างทำของนะสัญญากู้ยืมเงินนะนอกจากธุรกิจเฉพาะแล้วยังต้องเสียอากรสแตมป์ด้วยนะฮะประเภทภาษีสุดท้ายที่อยากจะเรียนแนะนำนะก็คือภาษีประเภทอื่นเช่นศุลกากรถ้ามีการนำเข้าส่งออก สรรพสามิตถ้าทำนะธุรกิจบางประเภทเช่นนะธุรกิจสุรานะธุรกิจยาสูบอีกหน่วยงานหนึ่งที่ควรจะรู้ก็คือท้องถิ่นครับป้ายของบริษัทต้องเสียภาษีป้ายนะเสียอย่างไรนั้นเขาก็มีโฆษณาประชาสัมพันธ์เริ่มต้นนะเห็นไหมครับว่าจากประเด็นทางภาษีและประเภทภาษีที่เกี่ยวข้องกับรูปแบบธุรกิจที่เป็นบริษัทจำกัดนั้นเนี่ยเราต้องเรียนรู้ทำความเข้าใจ และจ่ายภาษีให้ถูกต้องภาษีมันจะมากับอะไรครับบทลงโทษหมายความว่าหนึ่งเสียล่าช้า ก็จะมีเรื่องของบทลงโทษเช่นเงินเพิ่มถ้าเสียผิดพลาดก็จะมีเรื่องของเบี้ยปรับเข้ามาเกี่ยวข้องเพราะฉะนั้นความถูกต้องครับชี้ขึ้นไป นะชี้ไปหาความถูกต้องว่าการดำเนินธุรกิจรูปแบบบริษัทนั้น เริ่มต้นจากบัญชีที่ถูกต้อง เริ่มต้นการเสียภาษีที่ถูกต้อง วางรูประบบให้ดี เราคุยกันวันนี้เนี่ยเบื้องต้นเท่านั้นเองนะในตอนต่อๆไปเนี่ยครับเราก็จะได้พูดคุยถึงการคำนวณภาษีเงินได้นิติบุคคล ว่าภาษีเงินได้นิติบุคคลที่เราจะต้องจ่ายปีละสองครั้ง เขาคำนวณภาษีอย่างไร